สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ Deep Dive ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่ เรียกว่าร้อนแรงทีเดียว คือภาษีนำเข้า 19% ที่สหรัฐเขาจะเก็บกับสินค้าไทยนะครับ ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายที่เลย ทั้งประกาศทางการ บทวิเคราะห์ต่างๆ แล้วก็ความเห็นจากหลายๆ ฝ่าย เป้าหมายเราคืออยากจะเข้าใจให้ลึกซึ้งว่า เอ๊ะทำไมต้อง 19%แล้วมันมีอะไรที่เราต้องแลกไปบ้าง
ใช่ค่ะ ตัวเลข 19%นี้ไม่ใช่ว่าอยู่ๆ ก็โผล่มานะคะ มันเป็นผลจากการเจรจาที่เข้มข้นมาก่อนหน้านี้ แล้วก็ส่งผลต่อทิศทางการค้าแล้วก็เศรษฐกิจไทยในอนาคตเยอะเลยค่ะ
โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะปมกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นจริง ๆ นี่มันน่ากลัวกว่านี้เยอะเลย ใช่ไหมครับ ที่ว่าสหรัฐเคยขู่ไว้ถึง 36%
ใช่ค่ะ ตอนแรกตัวเลขที่ออกมาคือ 36%เลยนะคะ อ้างเรื่องภาวะฉุกเฉินทางการค้า
โห 36%นี่ ถ้าคิดเป็นตัวเงินนี่คือหลัก 800 ถึง 900 พันล้านบาทได้เลยนะ
ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากค่ะ เป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงเลย แต่ว่าหลังจากการเจรจาของ ที่เขาเรียกว่าทีมประเทศไทยอะนะคะ ตัวเลขสุดท้ายที่ทางกรมศุลกากรสหรัฐ หรือ CBP เขาประกาศใช้จริง ซึ่งจะมีผลวันที่ 7 สิงหาคม 2568 เนี่ย ก็คือ 19%
ครับ 19%ก็ถือว่าลดลงมาเยอะจาก 36%
ใช่ค่ะ ลดแรงกระแทกไปได้พอสมควรเลยค่ะ
ซึ่งทางรัฐบาลไทยก็บอกว่านี่เป็นเหมือนชัยชนะทางทูต เป็น win-win อะไรทำนองนั้น แต่ผมก็ เอ๊ะ นิดหน่อย คือ 19%มันก็ยังเป็นการขึ้นภาษีอยู่ดี มัน win-win จริงๆหรอครับ
คำว่า win-win ในที่นี้อาจจะต้องมองในเชิงเปรียบเทียบนะคะ คือสิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวเลข 19%เนี่ยทำให้ไทยเรายังพอแข่งขันได้ในภูมิภาคนะคะ อย่างเวียดนามเนี่ยโดนไป 20%
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ ส่วนอินโดนีเซีย มาเลเซียก็ 19%เท่าๆกับเรา
อย่างนี้นี่เอง
การที่เราหลีกเลี่ยง 36%ได้ แล้วก็ได้เรทที่มันใกล้เคียงกับคู่แข่ง อันนี้แหละค่ะที่เขามองว่าเป็นชัยชนะในแง่ของการรักษาความสามารถในการแข่งขันไว้ได้
เข้าใจแล้วครับ คือชนะ ถ้าเทียบกับเคสที่แย่ที่สุด แล้วก็ถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านเรา แต่ก็นะครับ การได้อะไรมามันก็ต้องมีสิ่งที่ต้องแลกไปเสมอ แล้วข้อตกลงนี้ประเทศไทยต้องยอมแลกกับอะไรไปบ้างครับ
ข้อแลกเปลี่ยนมีหลายอย่างเลยค่ะ แล้วก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะคะ อย่างแรกเลยคือไทยเราตกลงจะยกเลิกภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐไปถึง 90%ของรายการสินค้าทั้งหมดเลยค่ะ
ฮะ 90%เลยเหรอครับ โอ้โห แทบจะทั้งหมดเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกข้อที่ท้าทายมาก ๆ คือคำมั่นสัญญาว่าจะต้องลดการเกินดุลการค้ากับสหรัฐลงให้ได้ 70%ภายใน 3 ปีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ 70%เหรอครับ ภายใน 3 ปี
ใช่ค่ะ 70%ใน 3 ปีจากตัวเลขปี 67 ที่เราเกินดุลเขาอยู่ประมาณ 4.56 หมื่นล้านดอลลาร์
โห 70%ใน 3 ปีนี่มันฟังดูแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ มันหมายถึงเราต้องปรับโครงสร้างการค้ากันขนาดใหญ่เลยสิครับเนี่ย
เป็นความท้าทายที่ใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องการเปิดตลาดให้สินค้าเกษตรของสหรัฐมากขึ้น อย่างเช่นเนื้อหมูข้าวโพด แล้วก็ก๊าซ LNG
อืม ครับ
แล้วก็อาจจะมีการนำเข้าสิ่งที่เรียกว่าสินค้าหนักอย่างพวกยุทโธปกรณ์ด้วยนะคะ
อ๋อ มีเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ด้วย
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายคือการจัดการปัญหาเรื่องการลักลอบส่งสินค้าผ่านไทย เพื่อเลี่ยงภาษีสหรัฐ อันนี้ถ้าใครทำผิดนี่คือโดนหนักเลยค่ะ ภาษี 40%บวกกับบทลงโทษอื่น ๆ อีก
ฟังดูข้อแลกเปลี่ยนนี้หนักหน่วงจริง ๆ นะครับเนี่ย มีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจคือเรื่องจังหวะเวลา เหมือนว่าข้อตกลงนี้มันออกมาหลังจากที่สหรัฐเขาเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา อันนี้มันเกี่ยวข้องกันไหมครับ
ประเด็นเรื่องจังหวะเวลานี้ก็น่าคิดนะคะ มันก็ทำให้เกิดคำถามได้ว่า เอ๊ะ การเจรจาการค้าเนี่ย มันไม่ได้มองแค่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวหรือเปล่า มันอาจจะเชื่อมโยงกับเรื่องภูมิรัฐศาสตร์อย่างที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ คือความร่วมมือทางการทูตในเรื่องหนึ่งอาจจะส่งผลต่อการเจรจาในอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นได้นะคะ
ครับ
เป็นไปได้ว่าการช่วยเหลือด้านการทูตครั้งนั้น อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ไทยได้ข้อตกลงภาษีที่ดีกว่า 36%ก็ได้ค่ะ
แสดงว่าเบื้องหลังตัวเลข 19%เนี่ยมันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นเยอะเลยนะครับ และทีนี้ผลกระทบทั้งหมดนี่แหละครับ ต่อภาพรวมเศรษฐกิจไทยจริง ๆ มันจะเป็นยังไงบ้าง อุตสาหกรรมไหนที่น่าจะโดนหนักๆครับ พวกชิ้นส่วนยานยนต์อิเล็กทรอนิกส์ หรืออาหารแปรรูปอะไรพวกนี้ ถึงแม้รัฐบาลจะมีมาตรการช่วยเหลือออกมาบ้าง แต่ก็คงนะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเรามองภาพรวมใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะ นี่คือโจทย์ใหญ่ระยะยาวของประเทศไทยเลย การที่เราให้คำมั่นว่าจะลดดุลการค้าลง 70%ใน 3 ปีเนี่ย มันเหมือนเป็นการบีบให้เราต้องปรับตัวครั้งใหญ่เลยค่ะ อาจจะต้องถึงขั้นปรับโครงสร้างเศรษฐกิจกันเลยทีเดียว ต้องเพิ่มการนำเข้าจากสหรัฐให้มากขึ้นมากๆ หรือไม่ก็ต้องหันไปผลิตสินค้าที่มันมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นไปอีก เพื่อชดเชยส่วนต่างตรงนี้นะคะ
อืม ครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ใหญ่ของสหรัฐในภูมิภาคอาเซียนด้วยนะคะ
ฟังดูแล้วมันก็มีทั้งความเสี่ยงแล้วก็โอกาสอยู่ด้วยกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ความเสี่ยงก็คือถ้าเกิดเราทำไม่ได้ตามสัญญาภายใน 3 ปี อันนี้ก็น่ากังวลว่าอาจจะเจอกับมาตรการตอบโต้ที่แรงกว่าเดิมหรือเปล่า แต่ในทางกลับกันถ้าเราทำได้ มันก็อาจจะเป็นโอกาสในการดึงดูดการลงทุนใหม่ๆจากสหรัฐเข้ามา แล้วก็อาจจะยกระดับสถานะของเราให้เป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากขึ้นไปอีกค่ะ
สรุปแล้วก็คือการได้ภาษี 19%มานี่ แม้จะดีกว่าเจอ 36%แล้วก็ทำให้เรายังพอสู้กับเพื่อนบ้านได้ แต่มันก็มาพร้อมกับป้ายราคาที่แพงมากจริง ๆ คือข้อผูกพันต่างๆ โดยเฉพาะไอ้เรื่องลดดุลการค้า 70%ใน 3 ปีนี่แหละ ที่ดูจะเป็นโจทย์หินสุดๆ แล้วก็จะกำหนดทิศทางเศรษฐกิจไทยไปอีกหลายปีเลย
ผลกระทบเรื่องตัวเลขภาษี 19%ที่เราเห็นในระยะสั้นแล้วเนี่ย เรื่องราวที่แท้จริงในระยะยาวมันอาจจะอยู่ที่ว่า ประเทศไทยเราจะสามารถปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ แล้วก็ปรับสมดุลการค้ากับสหรัฐครั้งใหญ่ขนาดนี้ ให้สำเร็จได้ภายในเวลาแค่ 3 ปีได้จริง ๆ หรือไม่ แล้วการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่จำเป็นเหล่านั้น มันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ แล้วก็ทิศทางของประเทศเราต่อไปอย่างไรบ้าง อันนี้น่าติดตามมากๆค่ะ